ผมนึกว่าได้คันไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มารีวิวรอกนะครับ เป็นทาทูล่านะครับSV นะครับ Spoon SV TW นะครับ 103 นะครับ SH นะครับผม ตัวนี้เป็นรอกใหม่มือหนึ่งนะครับ ผมอยากลองเนาะก็ เล่นก็บอกตรงๆครับเล่นชิมาโน่นะครับ ตั้งแต่ SLX DC นะครับ แล้วก็ Curado DC นะครับ ก็คือ มันดีนะ แต่ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับเหยื่อเบาที่ผมใช้ตกทุกวันนี้นะครับ ก็เลยยอมขายทิ้งไปนะครับ ช่วงแรกๆเราก็จะยึดติดเรื่องเสียงเนาะ กะว่าเสียงดีคงจะ ตีคงจะดี แต่เอาจริงๆแล้วมันไม่ตอบโจทย์นะครับ มันตีเหนื่อย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ไดว่านะครับ ลองเล่นตระกูลไดว่าสักหนึ่งตัวเนาะ อันนี้ก็คงจะมีคนรีวิวทั่วไปแล้วแหละ ก็ไม่ต้องดูมากมายเนาะ ในกล่อง มันก็ไม่มีอะไรหรอก เอาจริงๆเลยนะ ดูตัวรอกกันไปเลย บางคนก็จะรีวิวกล่อง ผมก็บางครั้งก็มี นะครับ มีคนรีวิวแล้วก็เลยไม่อยากจะรีวิวนะ
นี่ลิ้นไปเอาอันนี้ขึ้นมาพี่ดูรถเลย
ก็ <coughs> ยอมลงทุนนะครับ ขายชิมาโน่คูราโด ทั้งสองตัวออกไปเลยนะครับ เพื่อเล่นไดว่า พี่ นะหลายๆท่านบอกว่า ส้มฉุน ลองเล่นสักครั้ง ลองจับดูสักครั้งมันจะดีนะ ไดว่าอ่ะโอเคผมยอมนะครับ โหแต่เรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ดีกว่า แม่งโคตรหล่ออ่ะ เนี่ย โลโก้ไดว่ามีอะไรเนี่ย แมงป่องมั้งเนี่ยรูปเอ้ยไม่ใช่แมงมุมรูปแมงมุม รีวิวแบบบ้านๆมีปรับ ระดับปรับหน่วงต้อง20เบอร์นู่น ชิมาโน่มีแค่ไม่กี่เบอร์เองนะ
คันอะไรคัน
เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะดี ผมก็ไม่รู้นะว่ากลไกมันเป็นยังไงเพิ่งครั้งแรกได้จับครั้งแรก ตัวนี้ผมเป็นหมุนขวารอบ7นะ สีแดงๆอันนี้ก็สวยนะครับ สีสวย ผมก็จะรีวิวแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ต้อง อะไรมากมายอ่ะ
พี่ยาใช่ปะ
อู้ไอตรงนี้สวยนะครับเนี่ย ออกแบบมาสวยเนี่ย
คันทีห้ามีเหยื่ออะไรนะพี่
แมงมุม 7.1 ทาทูล่า
อ่านอยู่
SV TW นะครับ อะไรเนี่ย ไทยแลนด์เหรอ อ๋อ Made in Thailand เขาทำที่ประเทศไทยเองนะ โอ้ดี ประเทศไทยนี่แหละดี นะครับ ไม่ต้องไปหรูหราของเมืองนอกหรอก บ้านเราเนี่ยทำดีสุดแล้ว โหสวยว่ะสวยสวยสวย ดีไซน์มันสวยดีครับพี่น้องเนี่ย ดีไซน์สวย เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าการตีเหยื่อส่งเหยื่อมันดีแค่ไหน นะครับสำหรับตระกูล ไดว่านะครับ มันจะเหมือนชิมาโน่ไหม ตีแล้วจะเหนื่อยไหมต้องหวดแรงไหม แต่ผมยอมรับนะชิมาโน่ ถ้าตี งานชะโดนะ ถ้าพูดถึงงานชะโดงานหนักๆตีเหยื่อหนักๆของมันใช้ดีนะครับชิมาโน่มันใช้ดีมากรอบ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า ตีเหยื่อเบาเนี่ยไอ้ ไดว่าเนี่ยมันจะดีไหม แต่ชิมาโน่มันดีแน่นอนครับทน แน่นอน เรื่องงานหนักๆโอเค เดี๋ยว ผมจะไปลองนะครับไปลองแล้วทำคลิปให้พี่น้องดู ไอตัวนี้มันน่าจะออกมานานแล้วแหละเนี่ยตัวเนี้ย
อุ้มพ่อมึงไปแล้ว
ผมว่าน่าจะมา มันตั้งแต่ปี2020แล้วอะ
เอาสมุดมาให้
แต่เอ้ยตอนนี้ปี2000อะไรวะ
22
2022ไง
เออ แมงป่อง
สองปีกว่าแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็ชอบมันแล้วก็ซื้อเลย คิดอะไรมาก โอเค ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดอะไรพูดอะไรไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบตรงๆพูดแต่พูดตรงๆนะครับ ดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดี
เป็นแมงมุมเป็นแมงป่อง
ผม ทุบมาหลายตัวแล้ว <laughs> ลองไม่ดีจุ่มน้ำเลยผม แม่งก็มันตีไม่ดีจะให้มันดีได้ยังไง โอเคครับเดี๋ยวลองดูได้ว่าจะจบไหมถ้าจบกับได้ว่าแสดงว่า ผมเนี่ยมาถูกทางแล้วงานเบา บ๊ายบายสวัสดีครับรักนะจุ๊บจุ๊บ FC ทุกท่าน หอมหอมก็โปก